สวัสดีครับ พบกับบาวเบตพาเที่ยวอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพระธาตุหริบุญชัยจังหวัดลำพูนครับ มากราบไหว้สักการะพระธาตุและก็มาแขวนโคม เสริมดวงเสริมบารมีโชคลาภครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้จะพาเข้าไปชม ภายในโบสถ์ของวัดหริบุญชัยครับ กราบไหว้หลวงปู่ด้านใน คนเยอะมากเลยครับวันนี้
ขอประกาศนะครับ รถทะเบียนง
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงจุดพื้นที่แขวนโคมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะพาเดินชมบรรยากาศความสวยงาม รอบๆบริเวณโบสถ์โคมไฟสวยมากเลยครับ ครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดกราบสักการะพระธาตุหริบุญชัย อยู่ตรงด้านหลังโบสถ์ครับ นี่คือพระธาตุหริบุญชัยนะครับ ตอนกลางคืนจะสีทองสวยงามมากครับ ครับที่นี่เป็นอีกวัดหนึ่งของเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ น่าท่องเที่ยวมาก เป็นวัดประจำปีเกิดของคนเกิดปีละกานะครับ ครับจะพาเดินชมความสวยงามบรรยากาศภายในวัดครับ ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนขับรถผ่านมาจังหวัดลำพูน ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวงานเทศกาลแขวนโคมที่วัดหริบุญชัยด้วยนะครับ สวยงามมากครับ ขอบคุณครับ